โอ้ มันคือออกมานอกแต่ละ
ปิดตัดตบ
หมอนใหญ่
หมอนมันหนัก
เอาออกมันนู่นละ
หมอนหนัก
โอ้ มื้อนี้ได้ฟังเสียงแม่สอน <laughs> อยู่หาดแพงบ่ได้ฟังเสียงแม่สอน ไม่ กดทีเดียว ไฟขึ้นหรือยัง เอาขึ้นแล้ว
อยากฟังม่วนๆ มันจะหายเมื่อยเนาะ โอ้ พอออกเลยสิ พอออกแล้วบัดนี้เนาะ พ่อใหญ่เนาะ เอา
คือสิพร้อมเนาะ
เอา ม่วนๆ ว่าดังๆ พร้อมกันเด้อ คันว่าบ่ดังบ่แล้วเด้
เตรียมกราบ บูชาดอกไม้พร้อมกันเด้อ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนลอน ปวง ประนมกรถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้
รับจั่งใดน้อบาดนี้
รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ
สาธุ สาธุ โอ้ย ดอกไม้งามมื้อนี้ <laughs> บูชาพระรัตนตรัย สาธุ สุขกายสุขใจสุขคนสุขคน อ้าว สาธุ สาธุ แม่ชีสุข <laughs> นี่แฮงงามดีบาดนี้ สาธุ บ่ถืกกันเด้อ กับพัดลม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง อุโปสะถัง ยาจามะ
ญาติโยมทั้งหลาย จากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจ แม่ชีแม่พราหมณ์ นอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และตั้งใจสมาทานเอาองค์อุโบสถ เราจะรักษาตลอดชีวิตก็ได้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง หรือ 7 วัน 7 คืน หรืออาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้ ตามเหตุอันสมควร อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลล้วนๆ เลย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
นัจจะ
นัจจะ
คีตา
คีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิสุกา
วิสุกา
ทัสสนะ
ทัสสนะ
มาลาคันธา
มาลาคันธา
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มัณฑนะ
มัณฑนะ
วิภูสนัฏฐานา
วิภูสนัฏฐานา
เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมัง อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง
อิมัง อัฏฐังคะสะมะนาคะตัง
พุทธบัญญัตตัง อุโปสถัง
พุทธบัญญัตตัง อุโปสถัง
อิมัญจะ สัมมาเทวะ อภิรักขิตุง สมาธิยามิ
สัมมาเทวะ อภิรักขิตุง สมาธิยามิ
อิมานิ อัฏฐสิกขาปะทานิ อุโปสถวเสนะ สาธุกัง กัตวา อัปปมาเทนะ รักขิตัพพานิ
สาธุ อามะ ภันเต
สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ข้าขออาราธนา ยังเทพาทั้งหลา นั้น องค์ได้เฝ้าได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวาและศาสนา ทั้งภูผาและห้อมห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบเขาและเทือนถ้ำ ทุกหนองน้ำและ ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคาแม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยผู้ข้าทั้งหลายเทอญ ธัมมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กาตัญชริยันทิวะรัง อายาจถา สันติทะสันตา ปะราชาคาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง สาธุ
โอ้ ฟังแล้วลดอิ่มใจเนาะ